สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ Kyoto แล้วนะคะ ตอนนี้มินก็อยู่กับน้อง เอ วันนี้มินมาเยี่ยมน้องเอมที่ Kyoto นะคะ หลังจากที่ไม่ได้กลับมานานมากประมาณแบบ
สองปี
ปีหนึ่งได้
สองปี
น่าจะปีเดียวเคยมากับเพื่อนอีกรอบนึง
อ๋อ
แล้ววันนี้เราก็มาคาเฟ่นี้ที่มินแบบอยากมานานมากแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมาเลยนะคะ วันนี้ก็นัดน้องเอมมา เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันเนาะ
That Jane standing over in a nightgown. She's got the phone cord twisted round her finger. She's a sight to see.
นี่นะคะมินสั่งทาร์ตเลมอนทาร์ต โอ้ยน่ารักมาก เขาบอกว่าให้กินพร้อมกับเปลือกเลมอนด้วยจะได้อร่อย แล้วก็สั่งไอซ์คาเฟ่ลาเต้ทำไมได้น้อยอย่างนี้เหมือนแบบทำหกมา <laughs> แล้วก็ชีสเค้กของน้องเอมมีกล้วยด้วย นะอุ้ยดูดี น่ารัก
ไอซ์ไง ถ้าเป็นฮอตตอนนี้
เรามาชิม เลมอนทาร์ต อ๋อถ้าเป็น hot เหรอ เลมอนทาร์ตน่ารักมาก ชิม
รีวิว
ทาร์ตนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ เนื้อเค้กแข็งๆหน่อย แล้วก็มีซอสเลมอนข้างบน แล้วก็ top ด้วย วิปครีมกับ อันเนี้ย เป็นเลมอนแบบอบแห้งอะแข็งมากๆเลยอะกินไปแล้วเคี้ยวเกือบไม่ขาด
เคี้ยวเกือบไม่ขาด
เขาบอกอยู่เมื่อกี้ที่ร้านเขาบอกว่าถ้ากินไม่ไหวให้เอาออก
เอาเหรอ
ใช่
แต่คาเฟ่ลาเต้อร่อยมาก balance ดีมาก แต่ให้ครึ่งแก้วจ้า
คออะแบบ เพิ่งรู้สึก
กาแฟก็อร่อย แบบเป็นกาแฟที่ดีอะ balance ดี
ลาเต้
คนเยอะมาก แล้วร้านที่สองของเราร้านนี้ปะ
ใช่
เย่ เย้ อาหารวีแกน ที่น้องเอมแนะนำ เขาดังเบอร์เกอร์ใช่ไหม ดังเบอร์เกอร์ชีสนะคะ แต่มินว่าจะกินแค่สลัดเพราะเมื่อกี้กินขนมมาแล้ว
มันชีสแบบ
อาหารมาแล้วครับ ของมินเป็น taco rice ของน้องเอ็มเป็นอะไรคะชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์อุ้ยมีน้องคนนี้ด้วยน่ารักอ่ะ2020
วีแกนเบอร์เกอร์ วีแกนนะคะ ชีสก็วีแกนนะ
โอเควีแกนเบอร์เกอร์ เออดูดี ใหญ่มากกินหมดไหมคะเนี่ย <laughs> ของ taco rice หวังว่าจะอร่อยนะคะ vegan taco rice taco rice
ยิ่งใหญ่มากอะ
ยิ่งใหญ่มากจะกินหมดไหมเนี่ย เป็นแบบทาโก้ที่แบบเปรี้ยวๆหน่อยอะค่ะ ถ้าคนชอบกินเปรี้ยวก็น่าจะชอบนะ เปรี้ยวดี ฉันชอบแบบเปรี้ยว
อืม
ๆอุ้ยมีคนเปิดประตูให้ค่ะ
อันนี้อร่อย
บายบาย อันนี้น่ากินมากแพนเค้ก เป็นเค้กแบบนุ่มๆ ไปกันต่อค่ะ
ร้านมือสองปะ
ปะ นี่ร้านนั้นน่ะโซโซอ่ะ นี่ร้านโซโซ ร้านดังนะคะ ลายเลข1 2 3แล้วก็มีพวกลายดอกไม้ ต่างๆ แครกเกอร์ ก็เป็นแบบ มีทุกสี ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านโดนัทโคโดนัทนะคะ เป็นร้านที่แบบดังมากๆช่วงนี้ ที่ Kyoto นะ มิ้นเห็นแบบเพื่อนๆมากินกันเยอะมากก็เลยแบบ มาลองค่ะวันนี้ นี่เลย cinnamon มี pineapple ด้วยอ่ะ ไต้หวัน milk donut ก็มี มัทจะ old fashioned soybean ก็มีค่ะ soybean lemon meringue มีถั่วด้วย ทีรามิสุ with azuki bean blueberry yogurt Mont Blanc pistachio นะ maple bacon
กินเท่าไหร่
มาแล้วนะคะ เมรุโตะสตรอเบอรี่นะคะ น่ารักมาก ได้ถือไว้นะคะ
กินไปก่อนเลย
ดูใหญ่มากจะกินยังไงอามีด
เฮ้ยข้างในก็มีอ่ะ
Yeah มันชื่อว่า
แน่นมาก
เมรุโตะสตรอเบอรี่ชิมแล้วนะ
เมรุโตสตรอเบอรี่
อืม
เหมือนเค้กเลยอะ
มันเนื้อไม่เหมือนโดนัทอะทุกคน
เนื้อหวานอะไรอะ
เนื้อเหมือนเค้กแข็งๆ มันไม่ได้นุ่มๆแบบว่าหนึบๆแบบที่เราคิดอะ มัน texture ไม่เหมือนโดนัทธรรมดาทั่วๆไป
อืม
ข้างในนะคะก็จะมี ครีม สตรอเบอรี่แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ตรงข้างล่างสุด แล้วก็เป็นโดนัท2ชั้น ถ้าใครชอบ โดนัทที่ร่วนๆแข็งๆคล้ายๆเค้กก็น่าจะชอบร้านนี้ ขนมที่นี่หลังจากที่ลองกินมาแล้ว2คาเฟ่วันนี้นะคะทำให้รู้ว่า
ว่า
สวยอย่างเดียวค่ะสวยกับรูป ทั้ง2ร้านเลยค่ะอุ้ยเสียหายจริงๆด้วยขอโทษด้วยนะอันนี้รีวิวตามจริง
ก็อาจจะมีคนชอบก็ได้แบบนี้
เออใช่อาจจะมีคนชอบแต่เราแค่ไม่ชอบ แต่เรายังไม่ได้ลองชิมนะว่าแบบโดนัท original ของเขาที่แบบวางเรียงรายกันอยู่ในถาดรสชาติเป็นยังไงแต่ว่าที่กินเมนูเนี้ยเมนูดังของเขาก็คืองงค่ะว่ามันดังได้อย่างไร
อืม เปียกๆยังไงก็ไม่รู้อะ
มันจะเนื้อ sponge ของเค้กของเขาอ่ะจะเหมือนแบบชุบ เขาเรียกว่าอะไรน้ำตาลมา ให้มันอมน้ำแปลกๆอ่ะ ถนนเส้นนี้น่ารักมาก เย้ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันริมแม่น้ำคาโมกาวะที่ Kyoto นี่ถ้าใครมา Kyoto นะคะ แนะนำชานมไข่มุกยี่ห้อนี้นะคะ ชาบา มิ้นสั่งไอ้นี่นะ อูจิมัทจะใส่นม อร่อยมาก มันสั่งได้สองแบบเลยนะ เป็นแบบเข้มกับแบบอ่อนอ่ะ อันนี้สั่งแบบเบา ก็จะเป็นสีพาสเทลประมาณนี้ แล้วไข่มุกก็อร่อยด้วย ชาบา อร่อย แล้วก็ตรงนี้นะ มันจะเป็นร้านอาหารแบบริมน้ำ มีโคมสวยมากเลย จากเส้นเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดู มีความญี่ปุ่นมาก ความ Kyoto เนาะ ดีดีอ่ะ โอซาก้าไม่มีแบบนี้ อ๋อ ดูดี
สวัสดีรอบดึกค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมินก็กลับมาถึงแมนชั่นของมินที่โอซาก้าแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมือง Kyoto มาที่เนี่ยที่มินอยู่อะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็สะดวกมากๆ วันนี้นะคะมินก็จะมา haul ของที่ซื้อมาเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้แบบซื้ออะไรมาเยอะมีถุงเท้าโซโซ ร้านที่มินพาไปดูมานะคะ ก็เป็นถุงเท้าลาย signature ของเขาสีขาวก็น่าจะใส่ง่ายดี จริงๆแล้วอะถุงเท้าทรงนี้นะคะ เขาเอาไว้ใส่กับรองเท้าแบบรองเท้าแตะคีบๆที่เขาไว้ใส่กับกิโมโนกับยูกาตะอะค่ะ ที่มินอยากจะมาแนะนำเพราะว่าก่อนหน้าที่มินจะไปเรียนที่ Kyoto อะมินไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนเลย ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก เป็นแบรนด์ที่เป็นของฝากเก๋ๆแบบดีไซน์เก๋ๆแบบเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีลาย signature ลายแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมีลายแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แบบสไตล์ดอกมงดอกไม้ที่มีความญี่ปุ่นสูงมากๆ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นของฝากที่น่ารักดีนะคะ นอกจากจะแบบมีร้านที่มิ้นพาไปแล้วนะคะ ก็จะมีร้านแบบ 2 3 4 5 6 7 แล้วมี hotel ของเขาด้วยอะนอกจากร้าน accessory ที่มิ้นพาไปดูแล้วที่ขายถุงเท้าอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีร้าน shop แยกไปอีกละแวกนั้นนะคะ มี hotel ของเขาด้วย คิดว่าใน hotel ของเขาอะน่าจะมีแบบดีไซน์เก๋ๆสไตล์แบบแบรนด์นี้อยู่นะคะ ใครสนใจก็ลองไปพักได้เขาลองไป search ได้ แล้วเขาดังถึงขนาดที่ co กับไอเนี้ยแล้วนะ Animal Crossing อะทุกคน เนี่ย ดังแค่ไหนทำใจดู ก็จะเป็นแบบลาย signature ของเขาอะไรเงี้ย น่ารักปะลาย pattern เขาน่ารักมากแล้วมินอะเป็นคนที่ชอบ pattern น่ารักน่ารักอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเคยเรียนแบบ textile อะไรเงี้ยมานะคะ นี่เขาก็จะมีขนมของฝาก ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีประเพณีที่แบบซื้อขนมเป็นของฝากเวลาไปเที่ยวที่จังหวัดไหนก็ตามอ่ะ ก็คือต้องซื้อขนมแบบเนี้ยไปแจกเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมคลาสญาติพี่น้องอะไรเงี้ย เป็นประเพณีของเขาเลยอะเขาถึงแบบขายดีมาก แล้วก็มีแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ขายอยู่เยอะนะคะ นี่ ก็เป็นแบบเสื้อผ้าสไตล์แบบ modern หน่อย เนี่ยก็จะมีแบบรองเท้า สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ชุดแบบยูกาตะ ชุดหน้าร้อนของญี่ปุ่นไม่ใช่กิโมโนนะคะ เขาจะเรียกว่ายูกาตะ ก็จะเป็นผ้าแบบบางๆแบบนี้นะ ที่เขาใส่ไปเทศกาลที่เห็นในหนังในอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่ายูกาตะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่อยากแนะนำ ใครสนใจก็ไปนะคะ โซโซ no sponsor ค่ะ แนะนำเอง อย่างที่สองที่จะมา haul วันนี้นะคะ ก็เป็นเดรสมือสองจากร้าน Three Star ร้านนี้นะคะ นี่เราจะมาให้ดูชุดนี้น่ารักมากทุกคน แล้วแบบผ้าแบบ เหมือนมือหนึ่งเลยอะเย็บดีมากอะเย็บดีกว่าเสื้อผ้ามือหนึ่งบางร้านอีกนึกออกปะ เป็นเดรสแบบนี้แล้วก็มีผูกเอวด้วย แล้วก็มีกระเป๋า ติ้ง มีกระเป๋าสองข้าง น่ารักมาก เป็นเดรส แล้วก็ผูกเอวได้นะคะ แบบเก็บทรงนิดนึง จะได้แบบไม่อ้วนอะไรเงี้ย เอ้ย น่ารักมากจริงๆ อันเนี้ยลองแล้ว แล้วแบบซื้อเลยอะ ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าร้านของมือสองที่ญี่ปุ่นน่ะดังมากๆ มินนะคะมีร้านเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นจะมาแนะนำ ถ้าใครชอบแบบเสื้อผ้าที่แบบมีสไตล์หน่อย มีแบรนด์นิดนึง แบบสไตล์แบบยุโรปยุโรปวินเทจแบบ สี earth tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำร้านฟามิงโก้ แล้วโลโก้ก็จะเป็นรูปนกฟามิงโก้สีชมพู ร้านนั้นน่ะเขาคัดของมาดีนะคะ แล้วก็แบบอะน่ารัก ก็จะราคาสูงนิดนึง ไปลองเดินดูกันได้ ถ้าใครชอบสไตล์วินเทจอะไรเงี้ย แนะนำมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อ๋อ ที่ก่อนหน้านี้หายไป ระยะหนึ่งเลยอะ เพราะว่า ก็คือมีปัญหาด้าน โปรแกรมตัดต่อนิดหน่อยนะคะ พวกเราไม่มีงบจะซื้อโปรแกรมต่อแล้วนะคะ ก็ช่วยกันกด Subscribe เยอะๆด้วยนะคะ ใครอยากให้มิ้นรีวิวอะไรหรือว่าพาเที่ยวที่ไหนแถวๆนี้อะไรเงี้ย ก็บอกมาได้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย